สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรจะพาทำห่อหมกปลาช่อนนะคะ แต่ใช้เนื้อปลากรายในการทำด้วยนะคะ อร่อยคูณ2ค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวพอดีสุดๆเลยนะคะทำกินทำขายได้เลยค่ะ พร้อมวิธีการทำกระทงใบตองแบบง่ายๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการเตรียมใบตองที่จะทำห่อหมกนะคะ ฉีกใบตองมา แล้วแต่ใครจะทำห่อเล็กห่อใหญ่ค่ะ เช็ดทำความสะอาดหน้าหลังให้เรียบร้อยนะคะ เราใช้ถ้วยประมาณนี้ค่ะ 2แผ่นประกบกัน วางถ้วยลงไปใช้มีดเล็กๆแบบนี้ค่ะ กรีด ถ้าเกิดใครไม่มีมีดเล็กๆแบบนี้ก็ใช้ปากกาขีด แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเอาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีมีดแกะสลักผลไม้แบบนี้จะทำง่ายค่ะ นะคะ ก็จะได้กลมๆแบบนี้2แผ่น เอาหน้าประกบกันนะคะ จากนั้นจับ จีบมาค่ะ ใครจะใช้ไม้กัดก็ได้ หรือใครจะใช้แม็กก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ แม็กไว้ค่ะ ทำ4มุมเหมือนกันค่ะ ก็จะได้กระทงแบบนี้นะคะ จากนั้น ตัดแต่งมุมให้สวยงามค่ะ เท่ากัน ก็จะได้กระทงสี่มุมไว้ใส่ ห่อหมกของเราแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ส่วนผสมในการทำห่อหมกของเรานะคะ ตัวเนื้อปลาเราจะใช้เป็นเนื้อปลากรายนะคะถ้าเกิดใครไม่มีเนื้อปลากรายสามารถใช้เนื้อปลาแดงปลาขูดธรรมดาได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เราจะทำเป็นห่อหมกปลาช่อนค่ะ ใส่เนื้อปลาช่อนชิ้นโตๆแบบนี้ค่ะ ขยำเกลือล้างน้ำทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะคะ พักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ไข่ไก่พริกแกงเผ็ด น้ำตาลมะพร้าวนะคะเราใช้น้ำตาลมะพร้าวใครไม่มีน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บได้ค่ะ ปรุงรสใครจะปรุงด้วยน้ำปลาหรือว่าเกลือได้ค่ะ ใครไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาใส่เกลือนะคะหรือใครจะใส่2อย่างตามชอบเลยค่ะ ส่วนผักเราจะใส่โหระพาค่ะ แล้วก็กะหล่ำ กะหล่ำจะลวกหรือไม่ลวกก็ได้ แต่ถ้าเกิดลวกก็จะไม่แฉะนะคะ เพราะว่ากะหล่ำมีน้ำในตัวค่ะ ลวกแล้วพักเสด็จน้ำไว้ค่ะ แล้วก็จะมีหัวกะทินะคะ แต่งหน้าด้วยพริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แต่ส่วนตัวแพรนี่จะใส่ใบมะกรูดลงไปในเนื้อ ห่อหมกของเราด้วยนะคะ เนื้อปลากรายค่ะ จากนั้น ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ เนื้อปลากรายแบบครึ่งกิโลนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ ความเผ็ดปรับลดได้ตามชอบค่ะ ใครชอบเผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ ส่วนการปรุงความเค็มความนัวต้องระวังค่ะ เพราะพริกแกง เขาจะใส่เกลือมาอยู่แล้วในพริกแกงจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ความเค็มระวังนะคะ ตอนปรุง น้ำตาลมะพร้าว จะมีความหอมค่ะ จากนั้นใช้ไม้พาย ใครจะใช้มือขยำได้ค่ะ ใช้ไม้พายก็ได้ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือขยำดีกว่าค่ะ จะได้เข้ากันง่ายนะคะ เดี๋ยวค่อยใช้ไม้พายอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ความเค็มระวังนะคะ ปรุงไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดเราทำเสร็จ เดี๋ยวค่อยนำไปจี่ในกระทะเทฟลอนชิมดูก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิด ยังไม่นัวมากก็เติมได้ค่ะ ความเค็มต้องระวังพริกแกงจะมีความเค็มในตัวนะคะ จากนั้นทยอยใส่หัวกะทิค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยนะคะ เนื้อปลากรายพอแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ นำออกมาเย็นๆมาทำค่ะ ทยอยใส่กะทิค่ะ เนื้อปลาจะฟูขึ้นมาค่ะ เวลาเรา นวดไปเรื่อยๆจะฟูขึ้นมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนเนื้อปลาฟูดีแล้วก็เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน กับเครื่องแกงของเรานะคะ ใช้มือแบบนี้ค่ะกางออกแบบนี้แล้วก็ ทยอยเติมกะทิแล้วก็คนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เนื้อปลาก็จะแตกตัวออกแล้วก็ฟูขึ้นค่ะจะทำให้ ห่อหมกของเราข้นแบบนี้ค่ะตอนแรกจะเป็นน้ำใสๆพอเราคนได้ที่เนื้อปลาฟูดีละก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินนะคะ ตอนนี้แตะชิมดูรสชาติได้ค่ะว่านัวได้ที่หรือยังถ้าเกิดใครไม่กล้าชิมตอนดิบก็นำไปจี่บนกระทะได้ค่ะ ไม่พอยังไงเติมได้นะคะแต่ความเค็มต้องระวังค่ะ เพราะว่าพริกแกงแต่ละเจ้ามีความเค็มมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ พอได้ที่แล้วค่ะจากนั้นใส่เนื้อปลาช่อนของเราลงไปค่ะ ใครจะทำเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบนะคะ ปลาช่อนก็ต้องเลือกที่สดใหม่ค่ะล้างทำความสะอาด ให้เกลี้ยงและพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ หมักให้ เนื้อปลาช่อนเข้าเนื้อดีนะคะสัก10 นาทีค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียม หม้อซึ้งเลยนะคะตั้งหม้อซึ้งค่ะหม้อน้ำรอเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักหยอดใส่กระทงแล้วก็นำไปนึ่งกันนะคะ จากนั้นเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปในนี้ด้วยนะคะใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ เพิ่มความหอมไปในตัวเนื้อห่อหมกนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้เนื้อปลาช่อนก็เข้าเนื้อ มีรสชาติดีแล้วค่ะ งั้นเราก็จะมาตักหยอดในกระทงกันค่ะ กระทงใบตองของเราค่ะกะหล่ำปลีลวกแล้วก็โหระพา ใส่กะหล่ำปีแล้วก็โหระพาลงไปข้างล่างก่อนค่ะ รองไว้ข้างล่างนะคะ หรือใครจะใส่เป็นใบยอผักกาดขาวลวกก็ได้ค่ะตามชอบเลยนะคะ หรือใครจะใส่ผสมรวมกันก็อร่อยดีนะคะ พอเราลองด้วยผักเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ ตักห่อหมกของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่เนื้อปลาช่อนลงไปด้วยนะคะ เป็นชิ้นๆค่ะ ใครจะใส่เต็มๆหรือว่าไม่เต็มแค่ไหนก็ตามชอบเลยจ้ะ เนื้อปลาช่อนชิ้นจะโตเลยนะคะ พอเราตักหยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตั้งหม้อซึ้งน้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเดือดก่อน แล้วก็เรียงใส่ซึ้งยกขึ้นตั้งเตาค่ะ จากนั้นปิดฝา เราจะนึ่งต่อประมาณ 25-30 นาที หรือว่านานกว่านั้นจนกว่าห่อหมกของเราจะสุกแล้วแต่ขนาดของห่อหมกว่าห่อเล็กห่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนสุกเลยค่ะ ห่อหมกของเราก็นึ่งครบเวลาแล้วค่ะแพรนึ่ง 30 นาทีเลยค่ะ เพราะปลาช่อนแพรชิ้นใหญ่หน่อยก็จะสุกพอดีนะคะ ตั้งหม้อซึ้งให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดเบาไฟลงเหลือไฟกลาง นึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 25-30 นาที หรือจนกว่าห่อหมกของเราจะสุกแล้วแต่ขนาดนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดเตายกลงแล้วก็ไปทำตัวกะทิราดหน้ากันต่อเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวกะทิราดหน้ากันนะคะ หัวกะทิค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ ปลายหยิบมือนะคะ เพิ่มรสชาติ ตามด้วยแป้งข้าวโพดหรือแป้งข้าวเจ้าค่ะ คนให้แป้งละลายเข้ากับกะทิดีค่ะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วก็ยกขึ้นตั้งเตากวนให้แป้งสุกดีนะคะ พอคนแป้งละลายเข้ากันดีแล้วจากนั้นก็ยกขึ้นตั้งเตาเปิดไฟอ่อนค่ะคนตลอดนะคะ ต้ม กวนต่อจนแป้งสุกดีค่ะพอแป้งสุกดีจะมีความข้นขึ้นค่ะ พอแป้งสุกดีก็จะมีความข้นขึ้นแบบนี้ค่ะจากนั้นปิดเตาแล้วก็นำไปตักราดตัวห่อหมกของเราได้เลยค่ะ จากนั้นก็กะทิค่ะ กะทิที่เราทำไว้ราดหน้าลงไป มากน้อยตามชอบนะคะ จากนั้นก็โรยด้วย ใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง เพิ่มสีสัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานได้เลยค่ะ ห่อหมกปลาช่อนค่ะแต่ว่าใส่เนื้อปลากรายด้วยนะคะ อร่อยคูณ2เลยค่ะรสชาติกลมกล่อมนัวพอดี มัน แล้วก็หอมพริกแกงเครื่องแกงค่ะ ทำไม่ยากทำง่ายอร่อยด้วยนะคะลองไปทำดูค่ะ ห่อหมกปลาช่อนใส่เนื้อปลากราย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ